สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้คุณสู้ครับ เมื่อนี้คนคุณอยู่หลังบ้านนะครับ พี่น้องวันหยุดครับ คนคุณจะพา ไปซื้อไอ้ ไอ้ มาม่าครับ พี่น้องมาม่าอยู่ร้านค้าเนาะ มันเป็นเมนูของน้องคุณครับน้องคุณเพิ่นว่าพ่อพ่อ มาม่ารสนี้เผ็ดมากเลยนะ <laughs> พอคุณกินไม่ได้เลยนะพ่อพ่อก็เลยอยากจะลองครับพี่น้องแล้วก็จะซื้อไปเฮ็ดกิน อยู่เฝ้าเบ็ด กับลุงเนาะลุงเพิ่นวันหยุดเพิ่นก็ไปนั่งเฝ้าเบ็ดไป ไปตีเบ็ดไปตกเบ็ดครับเนาะอยู่นู่นน่ะอยู่หม่องเก่าเคยไปคลิปหลายๆคลิปนั่นแหละครับพี่น้องก็สิไปเฮ็ดสู่เพิ่นกินว่ามันจะเผ็ดขนาดใดพี่น้อง ว่าลุงเพิ่นสิกินได้บ่เนาะครับ ไปไป ซื้อมาม่ากันเลยครับพี่น้อง พูดแล้วครับร้านค้าที่สิไปครับพอคุณไปย่างไปเลยนะครับพี่น้อง ไปครับไปซื้อกันเลย มาฮอดแล้วครับพี่น้อง มัน มันอยู่ล็อกใด บ่รู้ว่าสิมีบ่เนาะพี่น้อง นี่มาม่าครับนี่นี่ นี่ครับพี่น้องนี่แหละ ลูกไส้ว่า คูณสามเผ็ดมากครับพี่น้องนี่ครับ มันว่าคูณสามเผ็ดขนาดต้น มันจะมีคูณสามอันนี้คูณสองนะครับ คูณสอง มีคูณหนึ่งคูณ ไอ้รสชาติแบบพื้นๆเนาะครับเนาะแล้วก็คูณสองคูณสามแต่คูณสามเผ็ดมากครับนี่ครับพอคุณจัดเลย ไปกินคนละห่อกับลุงโลดนะครับพี่น้อง นี่ครับได้แล้วครับ ไปเลยครับไปจ่ายเงินก่อน ได้มาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ นี่เขียนว่าสไปซี่เนาะสไปซี่เผ็ดคูณสามนะครับพี่น้อง นี่ ผมบอกเคยไปซื้อของนี่นะเพื่อนบอกว่า รับเป็น เอ็มหรือเป็น ดวงคะสั่งละหมูปลูเออเนาะครับพี่น้อง <laughs> ไปไปครับ ไปหาลุงกันเลย มาบ่ตา <laughs> โอ้วันหยุดครับวันหยุด เสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนมาตกเบ็ดหลายครับพี่น้อง ได้บ่ได้ มันก็บ่ค่อยได้ไปได้นะครับผู้ได้ก็ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้เนาะมันเป็น หม่องผ่อนคลายรีแลกซ์ครับคนทำงานครับ บ่มีหม่องไปก็นี่นะครับนั่งเฝ้าเบ็ด เฝ้าท่าครับ อยู่คนละจุดสองจุดครับ มีแต่เซียนเบ็ดทั้งเซียน ทั้งเซียนเก่งเซียนสมัครเล่นครับ มากันหลายครับพี่น้อง จองหุ้มกันน้ำค้างน้ำ นี่นะครับ หมานบ่มื้อนะ เรื่อยๆติ ฮอดแล้วครับพี่น้อง ไม่เขากินพร้อม ไม่เขากินพร้อมมื้อนะกินเขาแล้ววะ
กินขนม
กินขนมเรียนนะไปเรื่อยสิ เดี๋ยวผมให้เขาซื้อกิน ปลาขาวน้อยเขาน้องมา ปลาอีแป้งบ่ ใครยังมีปลาอีแป้งเล่นเนี่ยพี่น้อง มึงนึงนะบ่เอิ้นได้ไหม เอามาดู ฮะ ตัวห้ามแน่บ่ ปลาขาวน้อย ปลาเงี้ย บ่ถึงซ้ำหลุดซ้ำ ใช่ไหม เอา ต้มน้ำเฮ็ด ต้มมาม่าสุลุงกินก่อน มันสีฮ้อนมันนะน้ำพอคุณนะ ต้มเส้นก่อนครับ หมูรสชาติสิแซ่บสมน้องคุณว่าบ่ อร่อยครับพ่อสรุป มาม่าเกาหลีเพิ่น มาม่าเกาหลี เส้นง่ายๆนะ เอาถุงไปเสี่ยงครับ ปิดฝาปิดฝา นี่ สุกแล้วครับพี่น้อง โอ้โห เตะเตะโต๊ะก็ไม่ได้กิน เสร็จสุกแล้วเสร็จสุกแล้ว มา ปรุงเลยครับ ใส่ถ้วยเลย ต้องปรุงเพิ่มครับพี่น้องนะครับ
ไปแจกจ่ายเซเว่น
อืม
ที่เขาว่า อันนี้จะเป็น มีบัตรมินิมาร์ท
โอ้มือเลอะ เนี่ยนะงา งาผงงาเกาหลีป่ะเนี่ย ผงเป็นผงงากับสาหร่าย ซองน้อยเนี่ย ครับ นี่ เมนูง่ายๆเมนูน้องคุณมันนะ ใส่น้ำหลายเขาบ่ให้ใส่น้ำจังไดวะ ผมใส่น้ำเหมือน มีน้ำหน่อยนึง โอ้เขาบ่ให้ใส่น้ำ น้ำแล้วมันนั่น น้ำเอาอยู่แล้ว อืมขอให้มันแบบ คู่แข่งติด คู่แข่งติดไอ้สินเลยนะซ้อมมึงอะ เป็นแต่เสียบบ่พี่น้อง เอามาลุ้นกันว่าจะเสียบบ่เสียบ เอาอันนี้ นั่งอยู่ละนั่งอยู่กินเลยเฮียรถ
แซ่บ
ของลุง
แซ่บ
เอาลองเบิ้ง
ไปที่เกาหลีบ่
นั่งนั่งเย็นนั่งเย็นนั่งเย็น เป็นยังไง
แซ่บเผ็ดจี๊ดจ๊าด เผ็ดจี๊ดจ๊าดครับ
เผ็ดบ่ ลองมึง กินเบอร์เดอร์แพงอยู่ของมึงคุณ
เผ็ดครับเผ็ดครับ
ของคัก เป็นไง
เผ็ดแซ่บยงเผ็ด
ครั้งแรกของผมเหมือนกันนี่นะ นัวดีจะมันเห็นเนาะ
อืมเผ็ดตายเป็น
ตายบ่เรื่องพี่น้อง เนาะ
เผ็ดครับ
โอ้ ผมมีแก้วแก้วเผ็ดเยอะ แก้มลุงลุง เกี่ยมย่างดีครับพี่น้องพูดว่าสิเผ็ดนะ คนละหน่วยรถ
กินบะหมี่ไปรุ่นปลาไปปลาก็กินเด็ดดีดี
ง่ายๆมั้ยนะครับ เอา เป็นไง โอ้ยออกคันหัวงั้นก็ไปเลย
ห้อนท้องว่า
พ่อนกคุณว่าน เผ็ดมากเลยนะพ่อ อืม เห็นไหม แซ่บของเขาอยู่เนาะน้ำเผ็ด
แต่เรียนผมละครเจ็ดแห่ง
เขาไม่อยากเกินครับพี่น้องอืม แต่แซ่บเด้อเผ็ดมาไปเผ็ดไปลองมึง <laughs> พี่น้อง พอแล้ววะ <laughs> พอแล้วพี่น้อง พอแล้วสั้น อืม
ผู้ไทยผู้ไทยมักเผ็ดแซ่บอยู่
นัวเลยเนาะเขาเขารสชาติเขาเฮ็ดมาพอดีเนาะนัวพอดี
ผู้กินเผ็ดได้ ผู้ใดกินเผ็ดได้
วางแล้วสั้น พอแล้วสั้นบ่ไหวแล้ว ท้องเพิ่นบ่ดีพร้อม เพิ่นแสบท้อง อืม อืม
พอลินปี
อืม สมมติว่าเผ็ดเลีย เป็นปีเผ็ดเนาะ เผ็ดนายพี่น้อง ลองกินยาเย็นลงไป มันสู้ให้ เท่านี้มั้ย พอแล้วมั้ย พอแล้วสักพี่น้อง อืมกับเผ็ดตายว่าเนาะ
เมื่อคืนนี้ กับป้าหนึ่งไปซื้อ ลาบจุนาเซเว่นดูกตรงนั้น ลาบหมูก็เผ็ดเผ็ดบอกซื้อลาบเนื้อก็ไปซื้อลาบหมูมา
เผ็ดมานะบ่
กินก็ไม่ได้เผ็ดเนี่ย โดยเฉพาะซอยมันที่เตะว่า กินก็ได้
ร้านซอยบะพริกสดซะอีก
คือคือเขาว่าซื้อ
พี่น้องเอาเอาให้เบิด
เพิ่งเล่นมาเนาะเล่นมาที่นัดเนี่ย
เปียง
ฝรั่งเศสสูสีบราซิล
บ่
เป็นสไตล์อะไรเขา
ให้เบิดพี่น้อง <coughs> เห็นแล้ว
เขาสามารถเฉพาะตัว ความสามารถเฉพาะตัวบราซิลมันดีกว่าฝรั่งเศส เพราะว่าฝรั่งเศสเขาบอลเร็ว เห็นว่าครึ่งหลังครึ่งหลังไทยเริ่มเข้าบอลเร็วอย่างน้อยเห็นป่ะ ฝรั่งเศสพลาดหลายเนาะ
ตายพี่น้อง อืม
มันประเด็นนี้แหละเลยมันมันแพ้เขาหลายก็จะ ก็จะเขา แพ้เขาสามสองแล้วมัน เรียกแพ้เขาอยู่
เอาห่อนเลย ขอลิงปี้พี่ เผ็ดเบิดเนาะ คูณสาม <laughs> มาม่าคูณสาม เป็นไหน
น้ำเผ็ด
แกงเจ้าของ
น้ำเผ็ด
หัวก็เย็นด้วย
สามสามเผ็ด
อืม
เหมาะสำหรับคนที่มักเผ็ด
อืม
จัด อันนั้นหอมดีวะ คนไทยนะ
เครื่องมันนะเนาะเห็ดหอมดีเนาะ อืม โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผมกับลุงไปก่อน <laughs> นั่งเฝ้าเบ็ดต่อ